สิ่งที่ไม่มีหลักฐานชัดเจน จากหลักฐานที่มีการบันทึก หนังตะลุงเป็นการละเล่นที่เพิ่งมีการประดิษฐ์ขึ้นมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยชาวบ้านที่บ้านควนพร้าว จังหวัดพัทลุง ได้เลียนแบบมาจากหนังของชวา เปลี่ยนเป็นการแสดงเรื่องไทยๆ และมีการแสดงถวายหน้าพระที่นั่งเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เป็นที่รู้จักกันในนามของ หนังพัทลุง หรือหนังตะลุง วิธีการเชิดหนังตะลุง การแสดงหนังตะลุงจะแสดงโดยการเชิดตัวหนังและพากย์หนัง โดยที่นายหนังจะวางตัวหนังที่มีลักษณะแบนราบทาบกับจอภาพ มีแสงไฟส่องมาจากด้านหลังตัวหนังทำให้ปรากฏอีกด้านหนึ่งของจอที่มีคนนั่งอยู่ ส่วนบทที่ใช้ในการแสดงขึ้นอยู่กับคณะที่จัดแสดงหนังตะลุง และให้นายหนังเป็นผู้เชิดและพากย์บทพูดของแต่ละตัวละคร นายหนังจะใช้บทพูดสนทนาสดๆ สอดแทรกมุกตลก ความรู้ และคติ จากเนื้อเรื่องที่กำกับมา และเรื่องที่ใช้ในการแสดงหนังจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมือง เหตุการณ์ในท้องถิ่น การล้อเลียนทางการเมือง ความสามารถและไหวพริบในการเชิด และการพากย์ของนายหนัง จะทำให้หนังตะลุงน่าดูและสนุกยิ่งขึ้น